มากลับมาที่เรื่องทรัมป์เนาะโอเคถึงแม้ว่าแบบนายกจะบอกว่าเอ้ยไม่มีผลกับเศรษฐกิจเดี๋ยวเราส่งออกข่าวได้เนี่ยแต่ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยเขาก็ตื่นตัวอยู่แล้วก็พยายามที่จะเตรียมการรับมือโดยการบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเจรจา
เออมาที่เรื่องทำ อืม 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 อ่า
กับทรัมป์หรือว่ากระทรวงพาณิชย์ที่อเมริกานี่แหละ
อืมอืม
ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าหลังจาก inauguration นะคะหลัง
อ่า
อ่า
จากที่เข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วเราก็ ก็เป็นงานอยู่ก็เตรียมความ
มีความเตรียมพร้อมอยู่
อืมอืม
พร้อมแต่ถามว่าไปเจเรื่องอะไร
เออ
พอไปเจเรื่อง GSP
โอ้
อีกแล้วเหรอ <laughs> ก็คือ GSP เนี่ยมันเป็นแบบสิทธิพิเศษทางภาษีที่ให้กับประเทศกำลังพัฒนาเนาะ
คืออะไรคะ โอ
เออ
<laughs> ก็คือ้คุณจะต้อง
ที่เขายกเลิกเราไปแล้ว
ใช่ที่เขายกเลิกไปแล้วเราบอกว่า
ขอกลับมาใหม่
ขอเถอะ ใช่ ฮัลโหล ถึงแม้ว่าเราจะไม่พัฒนามากเนาะ แต่ว่าเราอ่ะเป็นประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงนะ
ปานกลางไปแล้วนะครับเออ
เรียกว่า upper middle income นะ
เออ
อืม
ไม่ได้เป็นแบบว่า lower middle income เป็นแบบประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงแล้วนะคะ พอเธอ GSP นะคะ ลองไปเจรจาเรื่องอื่นเนาะ อย่างวันเนี้ยคริสตินลากาที่เป็นแบบว่า
อืม
ธนาคาร
เป็นECB เป็นบอร์ดเป็นเขาเรียกว่าอะไรประธานบอร์ดของธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยเขาก็มาพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเขาก็ต้องเจรจาเหมือนกันเขาจะไม่ใช้
อ๋อ
อืม
วิธีการตอบโต้ทางการค้าเนาะ
อืมอืม
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดแบบว่าคุณขึ้นภาษีมากูขึ้นภาษีกลับอะไรเงี้ยตายตายตายกันยกประเทศยกโลกนะคะ
อืมอืม อืมอืม
เขาก็บอกว่าโอเคเขาก็จะไปเจรจาว่าเอ้ยมันจะมีอะไรที่เขาสามารถที่จะ นำเข้าจากสหรัฐได้มากขึ้นเพื่อทำให้สหรัฐเนี่ยอาจจะ
อืม
ยกเว้นไม่ขึ้นภาษีอะไรอย่างเงี้ยเขาไป
เออไม่ขึ้นภาษี เออ
แม้กระทั่งว่าจะเปิดเรื่องของ procurement การจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์ของยุโรปเอง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ โอ
เฮ้ยทำไมเขาถึงคิดได้อ่ะ
้น่าสนใจ
ทำไมเขาถึงรัฐมนตรีบ้านเขาถึงคิดได้อ่ะ
เราก็คิดได้ไงเราก็ขอ GSP ไงเออ
ตายละ
แล้วก็มีบอกว่า
หนึ่งในเจรจามัน
อ๋อหนึ่ง
อ่าครับผมอันนี้
ในการเจรจา
ค่ะ ก็ยังพอมีเวลานะคะ จากวันนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอให้คุณพิชัยลองไปทบทวน ดูอีกสักหน่อยว่า เอ๊ะ ยังมีอะไรที่เราสามารถที่จะไปเจรจาได้อีกบ้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่ผู้ผลิตเป็นชนชั้นเป็นคนอเมริกันที่เข้ามาตั้งบริษัทในประเทศไทยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการพูดคุยได้
อืม อ่าอ่า อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อจริงอ่ะ เป้าหมายสุดท้ายของทรัมป์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่การมีเศรษฐกิจเกินดุลกับประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศทุกโลกกับประเทศในโลก
อืมอืม
เป้าหมายของเขาคือ reshoring ก็คือจะดึงเอาธุรกิจที่อยู่ในต่างประเทศของคนอเมริกันเนี่ยกลับไปอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าเขาอยากที่จะไปสร้างงานที่นั่นนะดังนั้นเป้าหมายสุดท้ายมันเป็นแบบนี้
กลับมาที่บ้านเขาอืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย ไอ้แบบว่าส่งออกข่าวไปไม่ช่วยแน่นอน มันต้องแบบว่ามีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นนะคะแล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวนายกไปคุยกับ5ที่ปรึกษาเศรษฐกิจมาเรียบร้อยแล้ว
เขินอ่ะ เออ อ่า
ได้อะไรน่าสนใจเยอะเลยแต่ว่ายังไม่บอกแกอุบไว้ก่อน
อ่า
แกยังไม่ได้เล่าให้เราฟัง
ย่อยอยู่ย่อยอยู่
<laughs> แกไปพูดเรื่อง strategic location เป็น
ท้องท้องท้อง ดู
logistic hub เป็นศูนย์กลางการ อะไรอีกแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ <laughs> ส่งออกวัวอีกแล้วไปตะวันออกกลาง
คือไอ้อะพูดจริงนะเอาใจเชียร์คุณอุงอิงนะ
อืม
เพราะว่าคือเราอะ ไม่ชอบการเหยียดเพศ
อืม
คือเราอะอยากให้คนไทยเนี่ยหรือว่าคนทั่วโลกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีผู้นำที่เป็นผู้หญิงแล้วแบบว่ามันเรียกว่าอะไรนะมันมี power มันแบบทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชายคือเราแบบเอาใจช่วยให้เขาเชียร์ให้เขาแบบได้เติบโตแล้วก็ทำงานที่มันแบบสมตำแหน่งฐานะนายกรัฐมนตรีอะ
อืม
คืออยาก empower สังคมที่ผู้หญิงเป็นผู้นำอะ
อืม
แต่แบบ ไม่รู้จะเชียร์ยังไง
ใช่ เราก็ไม่เลือกเราไม่เคยแบบว่าใช้เรื่องเพศมาเนาะเพราะว่าเราเองก็เคยเจ็บมาหนักเนาะเรื่องที่แบบว่าเป็นผู้หญิงแล้ว <laughs>
อืม อืม ถูกถูก น่าว่าที่รัฐมนตรีคลัง
เออว่า
โดน
เออโดนมาหนักเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วคือไม่เคยวิจารณ์อะไร
โห อืมอืม
เรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะแต่ว่า
อืม
เมื่อมันมาถึงวันที่เราจะต้องวิจารณ์ในเรื่องของนโยบายหรือว่า
ค่ะ
มาตรการอะไรต่างๆในภาครัฐเราก็ต้องเต็มที่
อืมอืม
ไม่ มีออมมือกันอยู่แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เรื่องเพศแน่นอนที่เราเป็นปัญหา
อืมอืม อืม
อืม
โอเค
เพราะว่าพวกเรานี่ empower นะคะผู้หญิงซะด้วยซ้ำ
อืม
อ่าโอเค
คือโอเคมาถึงช่วงสุดท้ายพี่ไหมมีอะไรแบบ
พี่ อัปเดตการบินไทยหน่อยไหมพี่
กระซิบกระซิบ
อ๋อ
เออเหมือน เมื่อช่วง
shot feel อะ shot feel กำลังแบบว่า
ไม่คือแบบว่าเป็นเราอ่ะชอบเรื่องแบบว่าแบบซุปซิป
เออ
ซุบซิบ
เมาส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไหมเนี่ยคือเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรนะใต้เตียงบอร์ดการบินไทย
เออ เออ
<laughs> ใต้เตียงบอร์ดการบินไทยเป็นแบบเป็นเจใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยยังไงคะ
<laughs> เออ อ๋อ ก็พรุ่งนี้แล้วเนาะพรุ่งนี้มันแบบดีเดย์แล้วอะวันที่ 29แล้วก็คือจากเดิมที่เลื่อนมาจากวันที่8ใช่ไหมที่
เออ อืม
พี่หมายจะปูนิดนึงเผื่อ
เจ้าหนี้เขาจะอ๋อขอโทษขอโทษที่วันที่ 8เนี่ยเออ
คนอาจจะงงว่าเกิดอะไรการบินไทยกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่
อ๋อกำลังเกิดอะไรขึ้นอ่ะปูแบบปูยาวใช่ไหม
เออ
เออ
นิดนิดนึง
ได้เออก็คือการบินไทยก็อย่างที่เราทราบกันว่าเขาเนี่ยตกระกำลำบากนะแล้วก็
อืม
ไม่ช่วงโควิดเขาปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว
ประสบกับภาวะ ล้มละลายใช่ล้มละลายแล้วก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูใช่ไหมคะแล้วก็
ล้มละลาย ครับ
อืม
มีปรับน่งปรับหนี้อะไรมาเนาะโดยการที่
อืม
มีการแปลงหนี้เป็นทุนหมายความว่าเอาจากเดิมที่เป็นหนี้อยู่100
อืม
บาทเนี่ยแปลงเป็นหุ้น
อืม
หุ้นมีกี่หุ้นไม่รู้อะแต่ว่าได้หุ้นมูลค่าเท่ากัน
อ่
อ่า
ที่100 บาทนะแต่ก็เขาก็กำหนดมูลค่าหุ้นมาแล้วว่าหุ้นละประมาณ5บาทนะสำหรับการแปลงหนี้เป็นทุนเนาะ
าครับ ทำให้ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจด้วย
ทำ อันนั้นเนี่ยอันนั้นคือก่อนหน้านั้นที่ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจก็คือว่าตอนที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยกระทรวงการ
โอเคโอเค
อืม
คลังขายหุ้นให้กับวายุภักษ์ไป
อืม
ทำให้ปลดสถานะการเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่ง
อืม
ก็ต้องบอกว่า
กลายเป็นเรื่องดี
ดีมาก คนในการบินไทยชอบมากนะว่ามันบริหารได้คล่องตัวมากขึ้นจากตอนที่เคยเป็นรัฐวิสาหกิจเนาะ
อ่า อืม
แล้วก็ถ้าตอนนั้นจำกันได้เนี่ยดิฉันเองออกมาพูดว่าแบบ จะ แก้ปัญหาการบินไทยเจ็บแต่จบนะคะลองไป search ดูนะคะเจ็บแต่จบ
อืม เดี๋ยวจะจบ
ต้องทำเรื่องลดทุนแปลงหนี้เป็นทุนแล้วก็หา
อืม
นักลงทุนรายใหม่เข้ามานะคะวันนี้เนี่ยก็แปลงหนี้เป็นทุนแล้วแล้วกระบวนการแปลงหนี้เป็นทุนเสร็จก็จะเป็นการลดทุนแล้วนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเนี่ยไอ้ลดทุนนี่แหละก็คือมาถึงวันที่เขาจะต้องให้เจ้าหนี้ทุกคนเนี่ย โหวตรับรองการลดทุนก็คือลดมูลค่าพาของหุ้นลงมาจากเดิม 10 บาทลดลงมาเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ก็ลดลงมานะ
อ่า
ซึ่งตอนแรกก็ ทุกคนก็เข้าใจว่าเอ๊ะ เดี๋ยวจะต้องมีการ ลดทุนแหละเข้าใจดีนะเพราะว่าเดี๋ยวจะก็คือ เล่ายังไงดีก็คือตอนเนี้ยหลังจากที่กระบวนการฟื้นฟูอ่ะ
เออกลับมา
เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาจะกลับมาได้แล้วเนี่ย
เออ จากคนป่วยหนักตอนนี้ขึ้นมาโอเคเริ่มเดินเหินได้สะดวก
จากคนป่วยตอนเนี้ย จะขึ้นไปเริ่มเดินได้แล้วเนาะก็กำลังจะออกจากแผนฟื้นฟูแล้วก็จะกลับมา list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนเดิมแล้วก็คือถือว่าผ่านแบบไอการปรับโครงสร้างในองค์กรผ่าตัดใหญ่แบบกลยุทธ์ไล่คนออกไปครึ่งนึงอะไรเงี้ยขายเครื่องบินขายตึกขายสินทรัพย์อะไรทุกอย่างมาหมดแล้วเนาะ
อืมอืมอืม ผ่าตัดใหญ่เออ อืม
วันนี้ก็คือจะแต่งตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ใช่ป่ะแล้วก็จะมีการโหวตเพื่อรับรองการลดราคาหุ้นพาเนี่ยที่ไอ้หุ้นที่ชำระแล้วไปเนี่ย
อืม
ก็ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีมติแทรกเข้ามาบอกว่า นอกจากการลดทุนแล้วเนี่ยขอมีอีกมติหนึ่งให้มีการรับรองผู้บริหารแผนฟื้นฟูใหม่อีก2คน
อืม
ซึ่งเขาก็เอ๊ะ
ลอยมาจากไหน
เรา มาจากไหนวะ
จากกระทรวงการคลัง
แล้วก็คือกระทรวงการคลังเป็นคนเสนออันนี้เพราะว่ากระทรวงการคลังก็เป็นหนึ่งในเจ้าหนี้
เออ อืม
มา2คนคนหนึ่งเป็นตัวแทนกระทรวงการคลังอีกคนหนึ่งเป็นคู่กัดดิฉันเอง
<laughs> คือใครอ่ะ
ผอ.สนข.เนาะที่ตีกันเรื่องแลนบริดจ์มาเป็นระยะเวลานาน
<laughs>
นะคะก็เป็นตัวแทนจากกระทรวงการคลังกับตัวแทนของกระทรวงคมนาคมมาเฉยเลย
อืมอืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี้ย ก็คือพอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยเมื่อพอคุณยื่นล้มละลายเนี่ย
อืม
นะ chapter 11 เนี่ย บอร์ดเบิร์ดอะไรไม่มีอำนาจแล้วนะเพราะว่าเขาถือว่าบอร์ดเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้น
อืม อืม
วันนี้เนี่ยพอเข้าสู่แผนฟื้นฟูคุณต้องขอเจ้าหนี้ให้หยุดพักการชำระหนี้
อืม
automatic stay ดังนั้นเนี่ยเจ้าหนี้บอกว่าได้หยุดก็ได้แต่ฉันต้องเข้ามาดูการบริหารของคุณนะเพื่อให้แน่ใจว่าพอพ้นแผนแล้วอ่ะคุณจะกลับมามีตังค์ใช้หนี้ฉันได้
อืมอืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการตั้งผู้บริหารแผนฟื้นฟูขึ้นมา5คน
อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีกระทรวงการคลัง1คนอยู่แล้วก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคนปัจจุบันคุณพรชัยธีระเวชสมัยตอนที่เข้าไปยังเป็นที่ปรึกษาอยู่เลย
อืม อืม อ่า
นะก็มีอยู่แล้วนะก็มีกัน5คนพอทำไปทำมาก็มีคนลาออกไป2คนเข้าใจว่ามาจากเจ้าหนี้ แบงก์กรุงเทพนะคะเขาก็เหลือกัน3คนแล้วก็3คนนี่แหละที่เป็นคนบริหารแผนมาจนถึงวันที่แบบ
อืม อืม โอเคแล้ว
กลับมายืนได้กลับมาเดินได้อยู่ดีๆกระทรวงการคลังบอกขอเพิ่มอีก2คนดิ
อืม
ว่าไงอ่ะแล้วคือ ที่ต้องเนี่ยที่ต้องปูเล่ามาอย่างเงี้ยก็คือเพราะว่า ผู้บริหารแผนฟื้นฟูเป็นตัวแทนของเจ้าหนี้
เออ
กระทรวงการคลังเป็นเจ้าหนี้แต่เป็นเจ้าหนี้ในสัดส่วนแค่ 10% ของหนี้ทั้งหมดหนี้ทั้งหมดมี
อืมอืม
ครับ
อืม
120,000แต่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเป็นเจ้าหนี้อยู่แค่
10%
อืม
12,800 12,500 ล้านบาท
อืม
แต่จะขอเป็นผู้บริหาร 3ใน 5
แต่ว่าจะขอเป็นผู้บริหาร 3ใน5
โอ้โห
ของแผนฟื้นฟูเว้ย
โห แล้ว
ได้เหรอ
ทุกคนก็บอก
เจ้าหนี้คนอื่นเจ้าหนี้คนอื่นทำหน้ายังไงอะ
ได้เหรอนั่นดิ เจ้าหนี้คนอื่นเขามีแบบว่าก็มีกรีดร้องค่ะก็มีแบบว่าตัวแทนเจ้าหนี้
เออ
แต่ต้องไปโหวตกันให้เจ้าหนี้โหวตกัน
ที่เป็น ใช่จะต้องให้เจ้าหนี้โหวตกันนะก็มีแบบว่าตัวแทนเจ้าหนี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือร่อนจดหมายเลยแบบว่าไม่เห็นด้วย
อืม
อืม
นะแต่ว่าพรุ่งนี้เขาจะไปโหวตกันนะคะทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายย่อย เป็นผู้ถือหุ้นกู้นะคะเป็นตัวแทนของสหกรณ์ต่างๆที่ถือหุ้นกู้การบินไทยนะคะ
อืม
ก็พรุ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปโหวต รับรองหรือไม่รับรองผู้บริหาร2คนใหม่นี้ได้
อืมอืม
ผ่านออนไลน์นะคะไปดูได้ทางเว็บไซต์ของการบินไทยแต่ว่าเรื่องตลกก็คือว่าไอ้แปลงหนี้เป็นทุนอ่ะเขาแปลงเสร็จแล้วใช่ไหมว่าเขา filing กลตไปตั้งแต่
อืม อืม
ประมาณเดือนกันยา
ครับ
ค่ะ
เขาก็แปลงหนี้เป็นทุนเสร็จแล้วส่วนกระทรวงการคลังเนี่ยเขาแปลงหนี้เป็นทุน 100% หมายความว่าหนี้มีอยู่เท่าไหร่แปลงเป็นหุ้นหมดเลย
อืม
อ่า
อืม
100% ดังนั้นพอแปลงหนี้เป็นทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยกระทรวงการคลังไม่ได้เป็นเจ้าหนี้แล้วนะคะ
อ่า
อืม
ณวันนี้กระทรวงการคลังไม่ได้เป็นเจ้าหนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้กำลังจะโหวต
เออเออเออ
คุณมาโหวตไม่ได้แล้วนะคะ
เออ เออ
ทีนี้การบินไทยเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วจะเป็นผู้บริหาร
เดี๋ยวก่อนการบินไทยเนี่ยเขาก็เลยไปยื่นโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่
อ่า
กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือว่า
อ่า
DBD เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณจะไปยื่นบอจ. 5ไปอะไรเงี้ยคุณต้องไปที่นี่ใช่ป่ะปรากฏว่า กรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่าขอให้ชะลอการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นออกไปก่อนหลังวันที่29พฤศจิกายน
อืม เอ้า เอ้า
อ๋อให้โหวตก่อน
ก็คือ <laughs> ให้กระทรวงการคลังยังมีสิทธิ์โหวตก่อนเว้ย
ได้เหรอ
<laughs> คือน่าเกลียดแบบน่า
เออ
มันได้เหรอมัน
เกลียดมาก
อันนี้คือ
นี่คุณกำลังเอาเปรียบ
ใช้ เออ
ทั้งเจ้าหนี้รายอื่นๆใช่ไหม
พูด ใช่คุณกำลังเอาเปรียบเจ้าหนี้รายอื่นอยู่อ่ะเพราะว่าเจ้าหนี้รายอื่นคืออย่างนี้
โดยใช้กระทรวงทั้งกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงการคลังเนี่ย ถูก
เออมาแทรกแซงเหรอ
มาเป็นกลไกด้วยนะ
กระทรวงการคลังเนี่ยได้สิทธิ์ เปลี่ยนแปลงหนี้เป็นทุน 100%
ครับ
อืม
ส่วนเจ้าหนี้รายอื่นน่ะแปลงหนี้เป็นทุนแค่ 24.5 ประมาณ
โอ้โห
อ๋อ
25% ส่วนที่เหลือเขาจะไปรอใช้หนี้
แล้วก็ อ่า
ใน
ครับ
อ่า
อนาคต
อ๋อโอเคเพราะเขาอยากเป็นเจ้าหนี้อ่ะเขา
เออ เพราะเขายังอยากเป็นเจ้าหนี้ต่อเขาอยากได้เงินคืนเขา
เนี่ยอ่า
เออ
ไม่ได้อยากได้หุ้นไม่อยากรอเงินปันผลเนาะ
เออ
ครับ
เออแต่ว่ากระทรวงการคลังทำอะไรอ่ะ เอองงมาก
คืออันเนี้ยสมมตินะก็แบบ ถามในมุมแบบคนไม่รู้เอ้ากระทรวงการคลังก็เป็นของรัฐไง แบบการบินไทยก็แบบมันเป็นการบินของมันเป็นเรียกว่าอะไรสายการบินของประเทศอ่ะเออ
แห่งชาติ
อืม
แล้วทำไมกระทรวงการคลังถึงจะแบบเข้าไปยุ่งยามไม่ได้อ่ะมันก็ต้องแบบว่าเอออยู่ภายใต้การ regulate ของรัฐไหมคุณจะไปมีปัญหาอะไรนักหนาคุณศิริกัญญา
อยู่ ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่า
เออ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีการเข้าไปยุ่งยากแทรกแซงของฝั่งการเมืองค่อนข้างมากเนาะทำให้การบริหารมันไม่เป็นมืออาชีพนะอย่างเช่นแต่งตั้งโยกย้ายตัว
อืม อืม
ผู้บริหารใช่ไหม
อืม
อืม
หรือว่าการสั่งให้ซื้อไม่ซื้อเครื่องบินลำไหน
อื ม
เออ
อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ อาจจะคนก็จะกังวลทั้งผู้ถือหุ้น นะทั้งพนักงานทั้งเจ้าหนี้
เจ้าหนี้
อืม
ทุกคนกังวลกันหมดนะคะ
ว่ามันจะนำมาสู่ความหายนะอีกครั้งหนึ่ง
ในอนาคตเพราะว่าต้องบอกว่าที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อแบบที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียวนะ
ก็เป็นเพราะ เออเออ
โควิดมันแค่แบบทำให้ฝีมันแตก
ทิกเกอร์
เออ
ให้แบบ trigger แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือขาดทุนมาเป็นระยะเวลานานแล้วไม่รู้เคยได้ยินเรื่อง A340 ป่ะA340 เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ Airbus เนี่ยสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดเองว่ากูไม่ควรจะสร้างเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้โดยสารเต็มลำเนี่ย
อ่า อ๋อเคยฟัง
แล้วก็บินเนี่ยก็ยังขาดทุน
อ่าอ่า
เพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนักของน้ำมันมันต้องเติมมันใช้น้ำมันเยอะมากแล้วก็เลยทำให้วิ่งยังไง
เออเออ ก็ขาดทุน
บินยังไงก็ขาดทุนอ่ะ แต่ว่าแล้วแบบ Airbus ก็แบบคือแบบเลิกการผลิตไปแล้วแบบว่าหมายความว่าผลิตมาล็อตนึงแล้วก็จะไม่ผลิตต่อแล้ว
ยอมรับ อืม
แต่อยู่ดีๆประเทศไทยไปสั่งซื้อมา10ลำเฉย
เพิ่มขึ้นมาอีก
<laughs> ไปสั่งซื้อมา10ลำเพื่อที่จะวิบินไม่รู้เกิดทันหรือเปล่ากรุงเทพนิวยอร์กบินตรง
หวังดีกลัวคนกลัว
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นก็มีคนบินกรุงเทพนิวยอร์กตลอดแล้วแบบไม่อยากต่อเครื่องอ่ะมันลำบากอ่ะการบินไทยสร้าง
อืม
route ใหม่ ให้บินตรงแล้วก็คือบินเท่าไหร่
ก็ขาดทุน
ก็ขาดทุนเท่านั้นก็คือขึ้นเสร็จปุ๊บขาดทุนทันทีอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นอะไร
แบบเนี้ย ถ้าคุณเป็นบริษัทเอกชนที่แบบผู้ถือหุ้น active คุณจะปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหรอไม่มีใครยอมแต่ว่าอันเนี้ยมันคือเป็นเรื่องที่
อืม
การเมืองที่สามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงได้เขาไม่ได้ขออะไรเลยเขาไม่ได้ขอเงินจากรัฐบาลเขาไม่ได้ขอการสนับสนุนว่าคุณจะต้องอุ้มชูเราเยี่ยงสายการบินแห่งชาติต้องมาซื้อตั๋วจากเราเท่านั้นไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่
อืม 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 เออ อย่ายุ่งกับกูเยอะ
อย่ามายุ่งกับกู ขอ
อืม
อย่ามาแทรกแซ
มากไปปะ
เนอะ
ง
ขอมากไปปะ
ไม่ถ้าอย่างที่บอกแต่เรื่องใหญ่จริงๆมันคือคุณกำลังเอาเปรียบเจ้าหนี้รายอื่นๆ
เออเออ
ถูก
เพราะว่าคุณกำลังขอสิทธิ์ในสิ่งที่
คุณไม่มีแล
ไม่มีสิทธิ์แล้ว
้วคุณไม่มีสิทธิ์แล้ว
อืม
แล้วคุณกำลังใช้กลไกรัฐเนี่ยในการไปเอาลิดรอนสิทธิ์ของเจ้าหนี้รายอื่น
เนาะ ถูกค่ะ
ก็คือถ้าแถวบ้านนี่คือเรียกว่าทุเรศนะคะ
ก็ต้องบอกว่าหนี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยที่ถือหุ้นกู้การบินไทยเนี่ยเยอะสุดประมาณ 40,000ล้านแต่ว่ามีเจ้าหนี้ประมาณ
อืมอืม
4,000 รายอ่ะ
โหเออเออ
ก็จะเป็นรายเล็กรายย่อย เต็มไปหมดเนาะดังนั้นเนี่ย แน่นอนว่ามีคนที่ไม่พอใจแต่ว่าอาจจะแบบไม่ว่างพรุ่งนี้เข้าไปโหวตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คุณไม่ได้
อืม
รักษาสิทธิ์ของคุณนะคะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปโหวตรับรองหรือไม่รับรองผู้บริหารแผนฟื้นฟูใหม่อีก2คนจาก กระทรวงการคลังนะคะ
วันนี้จะมี status ไหมคะ
กำลังก็ถ้าเราเลิกเร็วเราก็จะได้ไป
โอเคเลิกเราเลิกเลยเราเลิกเลย
แล้วก็ยัง <laughs> อีกอันนึงก็คือต่อที่2เนาะหลังจากที่แปลงหนี้เป็นทุนลดทุนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ผู้ถือหุ้นเดิมเจ้าหนี้เดิมเนี่ยสามารถซื้อหุ้นเพิ่มทุนได้
เออ อ่า เออ
ซึ่งข่าวก็ออกมาอีกว่า กระทรวงการคลังก็อยากซื้อเพิ่มอีก ก็คือพอมันลดทุนไปแล้วอะจากเดิมที่กระทรวงการคลังเคยถือหุ้นอยู่ประมาณ
อืมอืมอืม
48% อะมันก็จะลดลงมาบวกกับแปลงหนี้เป็นทุนขึ้นไปเนี่ยก็จะถืออยู่ประมาณ
อืม
30% ซึ่ง
อืม
ไม่พออยากซื้อเพิ่มอีก
อยากกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจ
ไม่เป็นด้วยก็คือซื้อจนเต็มโควต้าก็ยังไม่เป็นรัฐวิสาหกิจนอกจากคุณจะไปเอาของวายุ
เออ
เออ
ภักษ์ของออมสินอะไรมาเพิ่มนะ
เออ โอเคแต่อยาก
อืม
ก็ยังอยู่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์อะแต่อยากซื้อ
ซื้อ แต่อยากซื้อ เงินก็เงิน
เงินประมาณใช้ประมาณ 20,000 ล้าน
โอ้ก็ไม่น้อยนะ
ไม่ มีตังเหรอมีตัง <laughs> เอาตังที่ไหนมาซื้อก่อน
เออ
อันนี้เราเล่าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะขออภัยนะคะอาจจะแบบว่าเกินเวลานิดนึงนะคะก็คือปีที่แล้วอ่ะกว่าจะแบบปิดหีบได้ลงตัว
เออ
เออ
ที่แบบช็อตไปแค่ 4,000 ล้านอ่ะ
เออ
คือมันไม่ได้ได้มาแบบ ง่ายๆไงก็อย่างที่เราเล่าอ่ะว่า
ง่าย
อะไรวะภาษีสรรพสามิตใช่ไหม ตกเรียกว่าอะไรนะ
ปิดหีบหมายถึงเงินคงคลัง
ต่ำ ปิดหีบหมายถึงเงินหมายถึง
อ่ะ
เงินรายได้ของภาครัฐ
อ่า
ๆ
อ่ะ
โอเค
อืม
ว่า ปิดงบปิดปีงบแล้วอ่ะได้ตังครบตามที่ประมาณการไว้ตอนต้นปีตอนที่มาของงบกับสภาหรือเปล่า
ปิดงบอ่ะ ประมาณไว้
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือออกมาแล้วว่าลบไป 4,000 ล้านซึ่งนิดเดียวซึ่งแบบนิดเดียวได้ไงวะ
อืม
อืมอืม
ตอนนั้นเราก็งงมากเพราะว่าตอนภาษีสรรพสามิตอ่ะ คือต่ำกว่าเป้าไปประมาณ
เป็นแสน
80,000 ล้านอ่ะ
เออ
อืมอืม
จากไอ้รถยนต์จากไอ้บุหรี่อะไรพวกนี้
ครับ
เออ
ใช่ป่ะ เราก็เข้าไปดูไส้ในเว้ยก็ มันก็จะมีอันอื่นเนี่ยตกเป้าเกือบหมดนะภาษีสรรพากรก็เก็บได้แบบ ตกเป้าไปนิดนึง
อืม
แล้วก็สรรพสามิตเนี่ยตกเป้าไปประมาณ 20,000 ล้าน
อืม
ไม่ใช่ตกเป้าไปประมาณแบบ 80,000 ล้าน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็น่าจะขาดอยู่ประมาณ 20,000 ล้าน แล้วมันเอามาจากไหนอีก 20,000 ล้านวะ ก็ปรากฏว่าไปให้ปตท.ปันผล
โอ
ก่อนเวลา
เยอะขึ้น
อัน้นั้นดอกที่หนึ่ง แล้วก็เอาวายุภักษ์มาอีก10,000
อืม
ถึงจะแบบปิดได้ตามเป้าอ่ะ
อื ม
ก็คือหืดจับแล้วก็มีได้ตังจากโทรคมนาคม
เล่นแร่แปรธาตุสุดๆเลย
ซึ่งทำไมคาดการณ์ไม่ได้ไม่รู้ ว่าจะต้องมีจ่ายจากพวกบริษัท
กสทช
จากประมูลขึ้นกสทช. ก็กว่าจะปิดหีบได้ก็หืดขึ้นคอแล้วอยู่ดีๆ
อืม ก็อยากจะ
จะเอาตังค์ 20,000 ล้าน ไปซื้อหุ้นการบินไทย ทำทำไมอ่ะ
ทำทำไม
เพื่อ
ฟังฟังแล้วไม่เข้าใจคือทำไมต้องอยากนะ
มีใครสั่งอะไรหรือเปล่า
โอ้โห
มีใครอยากได้หรือเปล่า
เออ
โอเค
เพราะว่าความหลอนมันคือว่า A340 เนี่ยก็ซื้อในช่วงของรัฐบาล
อ่า
ไทยรักไทย
ไทยรักไทย
อ่า
แล้วมีคุณสุริยะนั่งเป็นรัฐมนตรี
มีใครอยากบิน
คมนาคม
คมนาคม มันแบบเดจาวุ
ค้นๆมันคุ้น
โอ
มันเดจาวู
้
ๆเออ
ถ้ามองในเชิงเศรษฐศาสตร์คุณอาจจะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แต่เมื่อมองในเรนของเชิงการเมืองปุ๊บ
อ๋อ
นะโอเค
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบแซ่บๆนะคะ จากแบบว่ามุ้งการบินใต้เตียงการบินไทยนะคะ
ใต้เตียงเออ
ที่แบบว่าเดี๋ยวคงมาเล่าแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้อยากกระตุ้นให้เจ้าหนี้ไปใช้สิทธิ์มากกว่านะคะ
อ่าอ่าอ่า
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยลงใน Twitter ลงใน X แล้วคนก็ไปถามว่าก็เขาถือหุ้นใหญ่ เขาถือหุ้นเยอะไง
อ่า
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
แผนฟื้นฟู แผนฟื้นฟูเป็นเรื่องเจ้าหนี้ไง มันไม่เกี่ยว ผู้ถือหุ้นไม่เกี่ยว
เออใช่
สองก็คือว่าแปลงหนี้เป็นทุนหมดแล้ว
ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ ไปแล้วเออ
ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้แล้ว มาเอาอะไร
อืม อืม
เออ
มาเอาอะไรก่อน
ไม่บีบไม่ครบบีบมาไม่ครบ
บีมาไม่ครบ
เออก็เลยเอาเออตีไปก่อนตีไปก่อนเห็นชื่อพี่ไหมขึ้นมากูแบบอะไรไม่รู้
รีบรีบ
กูเอานี่ไว้ก่อน
รีบรีบรีบ นะ
ก็
อ่ะ
คะ
วันนี้เป็นวันที่คนดูเยอะมากแล้วก็คอมเมนต์นี่แบบขึ้นแบบฝัดปุ๊บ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 อย่างนี้เลยเออ
อ่ะจริงเหรอไหนมีคอมเมนต์อะไรแบบว่า ที่ไม่ใช่คอมเมนต์ด่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีคอมเมนต์ด่า
อ๋อ
จริงๆวันนี้คุยกับพี่เติ้ลก่อนเข้ารายการเว้ยบอกว่าวันนี้เราจะได้รับใบ certificate จากกองทัพและกองทัพ IO แล้ว
จริงป่ะ
ถ้าพี่ใหม่มาเนี่ยคือมันต้องแบบมาถล่มแน่นอนเอ้ยวันนี้ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะเสียใจอ่ะ
จริงป่ะเอ้า
อยากได้ อยากได้อยากได้ยอดคนดูเพิ่มจากแบบกองทัพ IO มาช่วยดัน
อ๋
อ่า
feed อะไรอย่างเงี้ยไม่มา
อ
ไม่เป็นไรก็ยังไงอย่าลืมไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่กดไลค์นะครับถ้าเป็น
เสียใจ
IO มาก็กดไลค์
ค่ะ
กดแชร์กดแชร์ไปด่ากันได้นะ
กดแชร์กด Subscribe ได้เออ
ได้ค่ะได้หมด
คะ
ได้นะครับ
เลยเออ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะพี่ใหม่นะคะEP หน้าจะคุยเรื่องอะไรนะคะก็ตามได้สัปดาห์หน้านะคะวันและเวลา
ทุกวันพฤหัส6 โมงเย็น
เออ
นะครับ ติดตามอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็แนะนำกันได้
เออ
นะครับก็วันนี้งั้น
ก็ลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ